สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกๆท่าน มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า คู่หูดูโอนะครับ อยู่ในแอปประลองหมากรุกไทย หรือชื่อฝรั่ง ไทย Chess Duel สามารถโหลดฟรีได้ทาง Play Store จับคู่มาเจอกับ คุณ คอมนะครับคอม เค โอ เอ็ม นะครับคอมหรือเปล่าไม่ทราบนะครับถ้าอ่านผิดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เรตติ้ง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า คะแนนเปิดด้วยม้าโยงขวาปีกอินทรีครับกินตัดเข้าไปก่อนครับ นะครับ คู่ต่อสู้เปิดปีกอินทรีมา เม็ดกินมาแล้ว อืมเก็บขุน เราน่าจะเก็บขุนไว้วางในนะครับก็ขึ้นโคนผูกเม็ดครับ เว้นเว้นช่องนะครับ เว้นช่องให้ขุนนะครับของสีดำได้ขึ้น มายืนเข้าป้อมนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะคู่ต่อสู้แทงเบี้ยริมไล่โคนก็ถอยครับเรียบๆครับ อนาคตก็อาจจะนำเรือทางด้านปีกซ้ายนะครับมาจับกินเบี้ยฟรีนะครับ คู่ต่อสู้ก็คงไม่ให้นะครับแต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องจับไว้ก่อนอ้าวเรือมากดแบบนี้อนาคตมาถึงโคนเราเลยเนี่ยอ่ะต่างคนต่างกดแล้วกันเรากดขุน คู่ต่อสู้ก็ไม่หนี จังหวะนี้เอาไงดี เขามาผูกเบี้ยก่อนละ ระเบิดเบี้ยขึ้นมาหรือเปล่า ยังไม่มีไอเดียครับก็ขยับเรือมาหนึ่งตานะครับ มาจับเบี้ยไว้ก่อนเหมือนกัน นะครับ น่าจะดีที่สุดนะครับ ไปครับ อืมจังหวะเมื่อกี้เหมือนเหมือนเน็ตจะหลุด ขาดการเชื่อมต่อนิดนึงนะครับ ช้าๆรีเลย์ไปนิดนึง ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับอ้าวเบี้ยริมตัวนี้มาก็ คู่ต่อสู้เปิดด้วยปีกอินทรีช่วงต้นกระดานนะครับ จังหวะนี้ก็มีไอเดียที่จะโจมตีนะครับเราเปิดปีกอินทรีไปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามทำให้โคนนะครับโคนตัวหลังทางด้านปีกขวาโคนขาวทางด้านปีกขวาของเราเนี่ย นะครับ ทำงานได้ลำบากนะครับอ้าวเข้าทางครับคู่ต่อสู้เอาเรือออกคลองให้ไปเลยนะครับเรือออกคลอง จังหวะนี้ทิ่ม ทิ่มเบี้ยที่ตำแหน่งขอไข่นะครับ ขอไข่ห้าไปขอไข่สี่ปักเข้าไป คู่ต่อสู้ยอมเสียนอกในกับเราไหมถ้าเอาเบี้ยกินเราจะใช้ม้ากิน คู่ต่อสู้ไม่ยอมเสียนอกในครับทิ่มสูงมาเราก็ฝังสูงเลยครับโอ้สองสูงนะครับ สูงม้าขวากับสูงสะกดทับนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมาก็ทิ่มไล่เม็ดไปอีก เม็ดหนีไหม หนีไม่หนีหนีไม่หนี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า คะแนนครับ คุณคอมนะครับ หรือว่าคอมก็ไม่แน่ใจนะครับอ่ะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้เลือกที่จะไม่หนีเม็ดครับเสริมโคนขึ้นมานะครับ พร้อมรบกับเรานะครับถ้าเรากิน หลอกล่อให้เรากินนะครับเรากินเราปักเม็ดไล่เขาก็จะปักโคนมาลงบ่อนะครับ ร้ายกาจมากนะครับเราไม่สนใจครับคู่ต่อสู้ก็เลยถอยมาให้เบี้ยสูงกินก็กินกันครับยกม้า ไปอีกจับกินโคน อ้าวกินเลยก็เบี้ยครับเบี้ยทางด้านปีกซ้ายกินเพื่อเปิดช่องทางให้เม็ดนะครับ ให้เม็ด ให้โคนได้ยืนแท่นนะครับ ไปครับ เม็ดไหลขึ้นไป อันดับต่อไปเดี๋ยวเราต้องยกม้านะครับยกม้าไปคุมทางด้านปีกขวาในตำแหน่งของม้าขวานะครับ เพื่อป้องกันเรือนะครับเรือของสีขาว มาก่อกวนครับยกขึ้นไปครับ ดูจากรูปหมากนะครับรูปหมากก็ สีดำจะได้ความสูงนะครับได้พื้นที่นะครับคู่ต่อสู้สีขาวก็จะมีพื้นที่ในการเดิน ในการขยายตัวได้ค่อนข้างที่จะลำบากและช้านะครับ จังหวะนี้ก็ลุ่มครับระเบิดเบี้ยลอย ลอยเบี้ยไปเบี้ยกินโคนลอยฟ้าไป นะครับ ไปครับ แล้วก็เอาโคนกินไปเลยลอยโคนให้กินเลยนะครับ คู่ต่อสู้สนใจไหมครับชะงักไปแป๊บหนึ่งตัดสินใจกินครับเพราะว่าแลก แลกโคนกันคนละตัวนะครับกินมากินกลับไม่โกงโดนไล่ กินเบี้ยริมไหม กินเบี้ยริมแล้วออกได้ไหมถอยกลับมาจับกิน ผูกเบี้ยผูกเบี้ย กิน ม้ามากัก ไม่น่าที่จะ ไม่น่าที่จะนะครับ จะตายนะครับเรือนะครับ เรือดำไม่น่าที่จะตายนะครับ อ่ะคู่ต่อสู้มาไล่นะครับเหมือนบังคับให้เรา กิน กินนะครับก็ต้องกินกันนะครับ เอาขุนมาไหม ถ้าเอาขุนมานี่วิ่งปื๊ดเลยนะครับสุดกระดานนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมาดักก่อนนี่ กระจะกินเรือเรานะ จะกินเรือเรานี่อืมเม็ดขึ้นไปกันได้ไหม เม็ดขึ้นไปกันไหล เขาหงาย หงายขุนติด หงายขุนติดเบี้ยมาจับเบี้ยก็แลกกับเบี้ยริมไปนะครับคู่ต่อสู้ได้หงายแล้วก็คือเดินทางมาไกลนะครับได้หงายมาแลกกับเบี้ยริม ที่เป็นเบี้ยจุดอ่อนของสีดำก็ไม่มีปัญหาครับแต่คู่ต่อสู้ไม่หงายนี่สิ นำเรือออกมาเพื่อจะมาก่อกวน ไหลโคนขึ้นไปโคนปักมาปักมาเรากินเบี้ย เรือรุกม้าปิดไม่มีปัญหานะครับ เรือรุกก่อน ตกแปดไปเลยไก่เก้าฟ้านะครับ ตกแปดโคนไล่ยกม้าไปกินเบี้ยริม ก็พอได้นะครับ โคนตัวเดียวกับเรือนะครับยังไม่จนนะครับยังไม่จนนะครับ อย่าปล่อยให้ม้าของสีขาวหลุดเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้างั้นก็คงจะเดือดร้อนอ่ะหลบครับ ตกแปดไปเลยนะครับ เราไม่ต้องกลัวการตกแปดนะครับเพราะว่า ตกแปดแล้วมีพื้นที่ในการเดินที่มากขึ้นนะครับตัวใหญ่ของคู่ต่อสู้ไม่สามารถมาได้ครบ ทั้งสามตัวนะครับมาแค่สองตัวคนกับเรือยังไม่เป็นไรนะครับ อ่ะก็ต้องคำนวณกันนะครับคำนวณกัน จังหวะนี้ผูกไว้ก่อนครับ เม็ดของสีดำนะครับยืนค่อนข้างที่จะสวยนะครับ นะครับ ก็มีไอเดียเดี๋ยว ถ้าโคนของสีขาวไม่หนีนะครับเราก็จะกินโคนนะครับ แล้วก็ติดยศนะครับอ่าติดยศเบี้ยหงายมาครับเป็นเบี้ยเทียมคู่กับเม็ดนะครับอ่าเป็นเบี้ยคู่กับเม็ดก็เป็นคู่หูดูโอนะครับ แต่ว่าจะทำได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ โคนยังไม่ยอมนะครับคือไม่ยอมไล่นะครับกลัวไก่ก้าวฟ้าจะยกม้าไปกินเบี้ยทางด้านปีกขวานะครับก็เลยไม่ยอมไล่แล้วก็เป็นห่วงเบี้ยเบี้ยคว่ำนะครับเบี้ยคว่ำกดอีกแล้วกินเลยครับ ไม่ต้องฟังอีระคะอิรมกันแล้วนะครับจังหวะนี้ก็ กำเนิดกุมารครับคู่หูดูโอมาแล้วนะครับอ่ะ ไปครับเป็นเบี้ยเทียมนะครับเป็นเบี้ยเทียมก็ค่อนข้างที่จะทิ่มแทงตำหัวใจของม้าขาวนะครับม้าขาวค่อนข้างที่จะ เคลื่อนเคลื่อนตัวได้ลำบากแล้วนะครับคู่ต่อสู้ก็พยายามเอาเรือกดนะครับเมื่อกี้ก็จะไหลโคนมากินม้าฟรีเรานะครับ ต้องตัดสินใจกินโคนก่อนนะครับตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับ จังหวะต่อไปนะครับเบี้ยขาดนะครับคู่ต่อสู้ก็น่าจะใช้ม้าผูก ม้าผูกเรือรุก ขุนต้องตกนะครับตกไปผูกม้านะครับ อ่ามาจริงๆครับ ขุนน่าจะตกแปดนะครับตกแปด เม็ดไล่อีกโอ้โหนะครับ ไม่จนก็ใกล้เคียงนะครับ คู่หูดูโอเราทำงานอีกแล้วนะครับไปครับ นะครับ เม็ดไล่ไปอีกครับ โอ้โหยืนคู่แบบนี้ ไล่เรือจับเม็ดนะครับ ก็ มีไอเดียอีกแล้วนะครับ มีเบี้ยฟรีแต่เราไม่กินครับ ก็กินมาเขากินเม็ดเรานะครับ เราก็โยกเรือไปทางด้านปีกขวานะครับ ขู่รุกรุกจนครับ บังคับให้ม้าครับ บังคับให้ม้าของของสีขาวเนี่ยต้องกินนะครับ กินเม็ด แล้วเราเราสกูถอยมาทางซ้ายครับ รุกกินม้าคืนนะครับ แล้วก็โจมตีเบี้ยคว่ำนะครับ น่าที่จะปิดเกมได้นะครับ น่าจะ พอดีคำครับ พอดีคำนะครับ ไปครับทำท่าเป็นจับกินเบี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วเราหวังที่จะ รุกจนนะครับ ยกม้าหนีก็ไม่ทัน มีวิธีเดียวครับ เอาม้ากินเม็ดหรือไม่ก็ยกม้ามาให้เม็ดกิน ม้ากินเม็ดน่าจะดีกว่านะครับ ก็ยืดอายุไปได้อีก สักครานะ โปรดรับชมด้วยโปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับ รายการของไก่เก้าฟ้าก็เล่นไปบ่นไปครับจังหวะนี้ก็ไปครับ เรือไปรุก สอดไส้คาราเมลรุกตรงกลางหนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนการกินม้าเพื่อนอีกนะดูสินะครับ คู่ต่อสู้มาผูกแบบนี้ก็ตัดกำลังกันเลยนะครับ ใช้เรือกินครับ ตัดกำลังกันไปเลย นะฮะ เราก็จะมีม้าไว้โยกครับ ไล่กินเบี้ย เบี้ยหนี ถึงคิวของแม่ทัพนะครับ คิวของแม่ทัพก็ต้องมากันแล้วครับนะครับ เอาแม่ทัพไปไล่นะครับ ไปไล่กินเบี้ย จะกินเบี้ยเราถอยกลับมาก่อน ขุนติดไหม ขุนติด ขุนติดหรือเปล่า ถ้าขุนติดก็ใช้ขุนติดเหมือนกันครับ ติดกินเบี้ย จับกินเบี้ยเราไหม จับกินเบี้ยถอยเบี้ย ดันเบี้ยขึ้นไปพร้อมที่จะดำเบี้ยหงายไปผูกครับ แต่คู่ต่อสู้ไม่ได้ไล่กินนะครับ เราก็มาโจมตีเบี้ยขาวทางด้านปีกขวานะครับ รูดสะเดาครับ รูดสะเดาอีกแล้วนะครับ ไปครับ รูดเข้าไป ถอยมากลับมาจับกินเบี้ย ขุนผูกไหม ขุนผูกเราดันขุนขึ้นนะครับ ไม่ให้เบี้ยหงายของสีขาวได้ทำงานนะครับ ถอยไปแล้วก็เอาเบี้ยหงายรุกม้ากินเบี้ยรุกไปอีกนะครับต้องดูครับว่าจะหนีไปทางไหนครับ อ่าหนีมาทางนี้ก็กินลุกปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกัน ไหลขุนไปเลยนะครับอ้าวคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า ทางช่อง YouTube หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ